คลิปนี้จะพามาดูรถสวยครับ รถสวย ราคาโดนใจ นี่ครับ พาทุกคนลงไปดูรถ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอพยัคฆ์ บ้านอะไรไม่รู้ผมมาตาม GPS ลึกมาก วนเวียนกันอยู่ 2-3 รอบ <laughs> จนคิดว่าจะกลับบ้านแล้วด้วยนี่ <laughs> มาดูเทรลเลอร์ครับ10 ล้อ ล็อกกี้ ร็อกกี้ ISUZU Rocky ผมก็เพิ่งเคยมาเห็นเหมือนกันนะคันนี้นะ ISUZU Rocky ครับ Rocky กันชนโปรเฟีย มาสตาร์ทให้ฟังหน่อยนี่ ครับครับ ครับ
ลองขับดูเลยลองขับดูเลย
ฮะ
ลองขับดูเลย
สตาร์ทให้เจ้าบ่าวเนี่ย
เดี๋ยวสตาร์ทเลย
ฮะ สตาร์ท
สตาร์ทดู
สตาร์ทลอง
ไหนแพ็คคู่เลยได้ไหม
แพ็คคู่อ่ะ
แพ็คคู่เลยได้ไหม
เรามีอันนั้นแล้วเรามีแคทแล้ว ฝนตกดิ
ตกวันนี้ครับ
รถต่อใหม่นะครับคันนี้ เอาที่แหลก มันขึ้น320ไหนมันบ่เนี่ย สบายมันบ่
ถ้าขึ้นแล้วหักมารับเงินคืน
โอ้คันขึ้นแล้วหักมาลำเงินขึ้นเลย ไม่เล็กๆว่ะ เพลาเล็กแต่ว่า ลูกหมากโบกี้ใหญ่ ใช้เหล็กตัว C เป็นตัวสอดครับ สอดนะครับ อันนี้เหล็กเสริม แคสซีสวยอยู่เด่น แคสซี FVM ครับ FVM ในรถนี่โล่งโจ้งเลย เพิ่งจะทำสีแหละนี่ปิด ด้วยจะทำสีเหรอมั้งเนี่ย นี่ลองขับดูหน่อยดิ ลองขับดูหน่อยดิ อันนี้น่าจะเป็นเกียร์สอง ลองโยกดู โอ้นี่เกียร์หนึ่ง เอาขับง่ายตัวนี้ไหม เสียงขากระจกมันหนักเกิน โอ้เกียร์ถอยลงข้างล่าง แสดงว่าเกียร์หนึ่งขึ้นข้างบน เดี๋ยวลองเกียร์สองดูครับว่าจะแรงไหม ดับไหม โอ้แรงอยู่ด้วยล่ะ ใช้ได้อยู่ด้วยล่ะ ไปลองขับบ้างครับ
แล่นออกไปเลย
ฮะ
เนี่ย แล่น
เดี๋ยวตรวจสภาพมึงกัน ยกไว้มึงเครื่องนี่ พวกมันไล่เบาดีอยู่
เกียร์รถยังไงเป็นความเดียว เกียร์เดินหน้า
หกเกียร์เดินหน้า แต่ก็เป็นรถหยังเป็นรถกระบะพื้นเรียบป่ะพื้นเรียบ
ขึ้นรถตัวหางไหม
เสียงเครื่องยังดีอยู่นะ เสียงเครื่องยังแจ๋วอยู่นะครับแจ๋วอยู่ แท็กซี่สวยนะ แหนบก็ใช้ได้ครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยคันนี้นะ ราคา470,000เองเนาะ บล็อกแคปบล็อกอันนั้นไปไทยเบิร์ดล่ะบล็อกแคปบล็อกอันนั้นไปไทยเบิร์ด
เก็บภายในไม่อยู่
โอ้นั่นน่ะเอา
ปูหลังคาไม่แผงประตูไม่ครอบคางไม่
โอ้แผงประตูก็สิเก็บไหม
แม่ครับเก็บไม่หมดภายใน
อ๋อภายในเก็บไหมตอนนี้ก็คือสีพ่นสี
ครับผม
โอ้ภายในสิเก็บไหมเบิด
แม่นแล้วแล้วต่อราคาผมไม่
แกะ ออกที่ว่าแกะออกนี่สิพ่นสี ติดแอร์พร้อม
แอร์ก็แล้วแต่คุยกัน ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันท่านได้ติด
มันมีความแอร์ป่ะ มันมีความแอร์ติดอยู่นี่
ผมมองเราก็เลย
ฝากเอาบ่หรือบ่ โอ้เครื่องสวยด้วยนี่ เครื่องสวยนะครับเนี่ย รถผมก็จะเป็นทรงนี้นะ รถของผมเองก็จะเป็นทรงนี้แหละ รถคันอยู่บ้านก็ทรงนี้แหละ คันซีส่งเดียวกันเลย เอ๊ะคันซี
โค้ดตัวเดียวกันหมดโค้ดตัวเดียวกันไหม
บ่มันคือเลข3แต่ว่าคันซีซ้ำกันนี่แหละ
มันไม่ได้
F
คนละตัว
อันนี้ก็9 นิ้วกันนั่นแหละดิ
วายอยู่นะ
น่าจะ9 นิ้ว
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
ซ้ำกันละซ้ำกันเพราะว่าคือเบิ้งประมาณซ้ำกันเนี่ย รถผมก็เท่านี้แหละคันซี แต่ตัวนี้มันขึ้นโค้ด FDM ของผมมัน3โค้ด3โอ้แหนบหลายดีวะแหนบหลายดี ไม่ต้องห่วงเลยแหนบ เสียงเครื่องก็ยังดีอยู่ ติดแอร์เข้าไปนี่แก้วเลยนี่แอร์จะอยู่ตรงนี้นะคอมแอร์
ใช่ประมาณ รอยพักผ่อนออกเลย
เกียร์บ่หลุดตัว
รับประกันรับประกันเกียร์ไม่หลุดไม่หอน
ลองมาครับ เอาไปลองขับมาเดี๋ยวผมพาไป ลอง
วิ่งไม่สั่น
ยิงทางไกลลงมา อัดเบิ่ง
รับประกันว่าบ่เกียร์บ่หลุดบ่หอนเกียร์บ่สั่น
เดี๋ยวต้องให้เพิ่นมาก่อนถ้าเพิ่นบ่มาก็บ่ลอง เดี๋ยว ต้องเบิ่งก่อน อย่างว่าแล้วเนาะลดราคา470,000นะครับถูกกว่ารถ6 ล้ออีกเหรอ โอเค เดี๋ยวดูว่าจะได้ลองไหม